เขาเอิ้นต้นหมากลิ้นฟ้าค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่ ออกสองหน่วยแล้วต้นขนุนใหญ่ค่ะโอ้หน่วยหนึ่งเพิ่นเอาไปกินแล้วค่ะพี่น้องออกสามหน่วยหน่วยหนึ่งเพิ่นเอาไปกินแล้วค่ะ อันนี้เขาเอิ้นต้นหมากลิ้นฟ้าค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่ ค่ะต้นขนุนใหญ่ ค่ะเห็นบ่พี่น้องต้นขนุนต้นน้อยๆหนึ่งออกลูกสองหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะต้นขนุนใหญ่ ค่ะเห็นบ่พี่น้องต้นขนุนต้นน้อยๆหนึ่งออกลูกสองหน่วยแล้วค่ะพี่น้องเราได้ชมอีกค่ะ เขาเอิ้นต้นหมากลิ้นฟ้าค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่ หมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไหมค่ะเอาหมากมันมาเผา แล้วก็กินกับป่นกับลาบค่ะอันนี้คือต้นสะเดาหวานค่ะพี่น้อง ค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ต้นสะเดาหวาน ค่ะต้นสะเดาหวานก็มีอยู่หลายๆต้นค่ะพี่น้อง อันนี้ ค่ะต้นขนุนใหญ่ ค่ะเห็นบ่พี่น้องต้นขนุนต้นน้อยๆหนึ่งออกลูกสองหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปให้ขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ต่อไปก็จะเอาคลิป มาให้พี่น้อง ต้นสะเดาหวานค่ะ ค่ะ นั่นข่าค่ะพี่เนี่ยน้องข่าใหญ่ค่ะพี่น้อง ต้นข่าต้นน้อยหนาต้นขนุนก็มีค่ะพี่น้อง นะคะเดี๋ยวมี โอ้ต้นมะปรางนี่ค่ะ แล้วก็ต้นบากคุ้งค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ชมหน้าเล่าค่ะหน้าเล่ามีเบิดสุยางค่ะ อันนาของแม่หนูเรียนดอนสุวรรณค่ะหรือบักคุ้ง นี่ต้นนมหนูค่ะพี่น้อง แล้วก็มีต้นตะโคบเห็นไหมค่ะต้นตะโคบเอาไว้เศร้าหม นะคะถ้ามันค่ะต้นขนุน นะคะเดี๋ยวแม่ครูจะพาไปดูอีก ออกสองหน่วยแล้วต้นขนุนใหญ่ค่ะโอ้หน่วยหนึ่งเพิ่นเอาไปกินแล้วค่ะพี่น้องออกสามหน่วยหน่วยหนึ่งเพิ่นเอาไปกินแล้วค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ ต้นสะเดาหวาน ค่ะต้นสะเดาหวานก็มีอยู่หลายๆต้นค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นก็มี นะคะต้นบักต้องค่ะพี่น้องค่ะต้นบักต้องเขาปลูกได้ปีหนึ่งแล้วค่ะใหญ่ซ้ำนี่แหละค่ะ
แม่หนูเรียนครับ แม่หนูเรียน
อ้าวบ่
ครับหนูเรียนดอนสุวรรณ
หน้าเมนูเลี่ยนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นสะเดาหวาน ค่ะต้นสะเดาหวานก็มีอยู่หลายๆต้นค่ะพี่น้อง อันนี้
เมนูเรียนครับ หน้าเมนูเรียน
อ้าวบอก
ครับหนูเรียนดอกที่วัน
หน้าเมนูเลี่ยนค่ะพี่น้องค่ะต้นบักต้องค่ะ ต่อไปก็จะมีต้นมะเขือ ต้นมะพร้าว นะคะแล้วก็ต้นค่ะต้นขนุน นะคะเดี๋ยวแม่ครูจะพาไปดูอีกแม่อ้น
ได้ปะ
หมากน้ำนมค่ะ
ไปดู
อันนี้หมากน้ำนม โอ้ไปซื้อนมหนูตีอ้น นี่ต้นนมหนูค่ะพี่น้อง แล้วก็มีต้นตะโคบเห็นไหมค่ะต้นตะโคบเอาไว้เศร้าหม นะคะถ้ามันหมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไหมค่ะเอาหมากมันมาเผา แล้วก็กินกับป่นกับลาบค่ะอันนี้คือต้นสะเดาหวานค่ะพี่น้องเรามีเบิดสุยางค่ะ อันนาของแม่หนูเรียนดอนสุวรรณค่ะหรือบักฮุ่งเราได้ชมอีกค่ะ ค่ะกำลังเป็นหน่วยน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะบักฮุ่งกำลังเป็นหน่วยน้อยๆนะคะ ต้นกระท้อค่ะ เบิ่งดูหน้าเรามีสุยางสุแนวค่ะ นี่ค่ะอันนี้ต้นอันลำไยพี่น้องค่ะนี่ เขาเอิ้นต้นหมากลิ้นฟ้าค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ ต้นสะเดาหวาน ค่ะต้นสะเดาหวานก็มีอยู่หลายๆต้นค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ะ เบิ่งดูหน้าเรามีสุยางสุแนวค่ะ นี่ค่ะอันนี้ต้นอันลำไยพี่น้องค่ะนี่ ค่ะ เบิ่งดูหน้าเรามีสุยางสุแนวค่ะ นี่ค่ะอันนี้ต้นอันลำไยพี่น้องค่ะนี่ ค่ะต้นขนุน นะคะเดี๋ยวแม่ครูจะพาไปดูต้นกะมี นะคะต้นบักต้องค่ะพี่น้องค่ะต้นบักต้องเขาปลูกได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ ใหญ่ซ้ำนี่แหละค่ะต้นหนึ่ง นะคะพามาชม สวนชมนา กะหน่อไม้หวานค่ะพี่น้อง หน่อไม้อันนี้ข้าวบต้มก็ได้ค่ะพี่น้องมันสิออกรสชาติไม่ขมค่ะ หมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไหมค่ะเอาหมากมันมาเผา แล้วก็กินกับป่นกับลาบค่ะอันนี้คือต้นสะเดาหวานค่ะพี่น้องหมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไหมค่ะเอาหมากมันมาเผา แล้วก็กินกับป่นกับลาบค่ะอันนี้คือต้นสะเดาหวานค่ะพี่น้องเราได้ชมอีกค่ะ ค่ะกำลังเป็นหน่วยน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะบักฮุงกำลังเป็นหน่วยน้อยๆนะคะ ต้นกระท่อมหมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไหมค่ะเอาหมากมันมาเผา แล้วก็กินกับป่นกับลาบค่ะอันนี้คือต้นสะเดาหวานค่ะพี่น้องไปอุ่น
ได้ปะ
หมากน้ำนมค่ะ
ใส่บ่รู้
อันนี้หมากน้ำนม โอ้ไปซื้อนมหนูตีอ้น หมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไหมค่ะเอาหมากมันมาเผา แล้วก็กินกับป่นกับลาบค่ะอันนี้คือต้นสะเดาหวานค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่ครู่สิพามาชมอันสวนของหน้าหน้าพ่อหยังเกาะบักละพ่อหยังก่อนี่
ของ
โอ้ต้นมะปรางนี่ค่ะ แล้วก็ต้นบากคุ้งค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ชมหน้าเล่าค่ะหน้า ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่ครู่สิพามาชมอันสวนของหน้าหน้าพ่อหยังเกาะบักละพ่อหยังก่อนี่
ของ
ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่ครู่สิพามาชมอันสวนของหน้าหน้าพ่อหยังเกาะบักละพ่อหยังก่อนี่
ของ
โป่งขึ้นมามันก็เป็นโฮมให้เฮา อันนี้ต้นหยังนี่ ต้นหนึ่ง นะคะพามาชม สวนชมนา ไปอุ่น
ได้ปะ
หมากน้ำนมค่ะ
ใส่บ่รู้
อันนี้หมากน้ำนม โอ้ไปซื้อนมหนูตีอ้น นี่ต้นสะเดาหวานค่ะ นี่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สารเขาเอิ้นต้นเจ็ดลิ้นครับ
โอ้ต้นเจ็ดลินค่ะพี่น้องมีหอดต้นเจ็ดลิน แล้วก็ต้นแค่ต้นแค่ป่าพี่น้อง ไปอุ่น
ได้ปะ
หมากน้ำนมค่ะ
ใส่บ่รู้
อันนี้หมากน้ำนม โอ้ไปซื้อนมหนูตีอ้น หมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไหมค่ะเอาหมากมันมาเผา แล้วก็กินกับป่นกับลาบค่ะอันนี้คือต้นสะเดาหวานค่ะพี่น้องหน่อไม้หวานค่ะ นี่อันนี้ก็ต้นขนุนกำลังปลูกค่ะพี่น้องกำลังจะขึ้นนะคะ
แม่หนูเรียนครับ นั่นแม่หนูเรียน
อ้าวบ่
ครับหนูเรียนโดนทุกวัน
หน้าเมนูเลี้ยนค่ะพี่น้องนั่นคาค่ะพี่น้องคาใหญ่ค่ะพี่น้อง ต้นขาต้นน้อยนาต้นขนุนก็มีค่ะพี่น้อง นะคะเดี๋ยวเม็ดเอาไม้หวานค่ะ นี่อันนี้ก็ต้นขนุนกำลังปลูกค่ะพี่น้องกำลังจะขึ้นนะคะ ค่ะต้นขนุนใหญ่ ค่ะเห็นว่าพี่น้องต้นขนุนต้นน้อยๆหนึ่งออกลูกสองหน่วยแล้วค่ะพี่น้องเขาเอิ้นต้นหมากลิ้นฟ้าค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่ โอ้ต้นมะปรางนี่ค่ะ แล้วก็ต้นบากคุ้งค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ชมหน้าเล่าค่ะหน้าค่ะ เบิ่งดูหน้าเรามีสุยางสุแนว